สวัสดีจ้าพี่น้องคะเช้ามื้อนี้พามาเบิงนะคะเนาะแปลงผักปังนะคะปลูกผักปังหนึ่งงานหนึ่งหมื่นเด้อพี่น้องบู๊ยพี่น้องจ้าพื้นที่ซ้ำนี่บ่คิดว่าสิสร้างรายได้ได้ดีปานนี้จ้าพี่น้องพูนโอ้ยผักปังแค่งานงานหน่อยๆจ้าพี่น้องจ้าหาเงินได้เป็นหมื่นโอ้พูนป่าแล้วกำลังเก็บจ้าพี่น้องจ้าไปเบิงค่ะ ป๊าด นั่นโอ้ยยอดงามงามพี่น้องจ้าเช้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิงเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพ อ่าอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องปลูกผักปังจ้านี่จ้ะ นั่นยอดงามๆซ้ำนี่บ่ทันพอตัดเด้อจ้ามันสั่นอยู่เนาะจ้ะสั่นอยู่ต้องเอายาวๆเด้อจ้ะลักษณะการตัดเนาะพี่น้องจะเอาให้เบิงนะคะ นี่จากความยาวนะคะ
กำสิล่ะ
อ่านี่เอาให้อันป่า
กำเป็นกำ
นี่
กำงามๆสิ
เออความยาวก็สิประมาณนี้นะคะจังตัดได้นะจ๊ะ ตัดก็ตัดเลยคอให้เพิ่นแตกกอใหม่นี่จ้ะ ป้าก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นกำเนาะจ้ะเนาะกำละประมาณสิบบาทเนาะป้าเนาะ
สิบบาท
ตกโลหนึ่งจ้ะต่อกำนะคะตอนนี้ป้ากำลังเก็บ
สิบหยอดสิบสองหยอด
สิบสองหยอดต่อโลนะคะสิบสองหยอดต่อโลสิบสองหยอดต่อสิบบาทประมาณนี้นะคะ
สิบสองหยอด ก็เครื่องโล
พี่น้องคะ
สิบสองหยอดก็เครื่องโล
ก็สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดีเนาะจ้ะเนาะ อ่าให้เบิ่งพื้นที่ในการปลูกเนาะเพื่อพี่น้องอยากปลูกก็ต้องเลือกพื้นที่ของป้าจะเป็นดิน ดินทรายเด้อจ้ะดินดินล้วน
ใช่ก็ได้
นี่ดินล้วนปนทรายนี่จ้ะมันจะบ่อุ้มน้ำนะคะ
ถ้า ถ้าให้มันดีนั่นคือดินเหนียว
ถ้า อืมดินเหนียวก็ปลูกได้บ่ป้า
ดินเหนียวแห้งอ่ะ
โอ้ดินเหนียวแห้งน้ำมาซั่นแต่ว่ามันสิบ่มันสิบ่อุ้มน้ำบ่ป้า
มันบ่มีพื้นที่ บ่บ่ดินดินเหนียวนี่งาม
อ๋อบ่อุ้มน้ำถือว่าทนแฉะอยู่เนาะ ทนแฉะนะพี่น้องปลูกในแปลงนาได้นะคะสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี
ดินเหนียวที่มันงาม
นั่นเห็นบ่งามงามค่ะ
อืม
สำหรับโรคที่เจอป้าบอกว่าโรคหยังก็ป้า
เสือร่า
เชื้อราใบแม่นบ่คะวิธีการแก้เฮาเฮ็ดจั่งใดคะฉีดฉีดยาบ่คะ
ฉีดยาเสือรา
ฉีดยาเชื้อราเด้อพี่น้องเด้อกะ
ปล่อยไว้มันก็เศร้าเองมัน
เอ่อคันฝนบ่ตกบ่อยนะคะบ่บ่อันนี้แห้งกะกะบ่ค่อยเจอปัญหานะคะ
ก็บ่ค่อยฉีดดอกเอาไปมาก็เศร้าเองมัน
ค่ะ อ่า
ปล่อยเข้าไปธรรมชาติมัน
หน่อยหน่อยที่จะเกิดโรคนะคะหน่อยที่จะเกิดโรคส่วนใหญ่แล้วก็
ก็
จะเห็นแน่ในช่วงที่ฝนตกเร่งๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แบบนี้แม่นบ่ป้า
แม่น
อ่านี่นะจ้ะนี่นี่นี่มันสิเป็นแบบนี้นะคะ
มันก็ค่อยเศร้าไปเองมัน
แต่ว่าก็ค่อยหายไปเอง จะบ่ได้อ่าฉีดยาดูเด้อจ้ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวก็เซาไป เพราะว่า มันเป็นญ้อนฝนตกซ้ำเฮาปลูกหญ้าให้งัวนั่นล่ะพี่น้องจ๋าคันสิฝนอื่นแน่ก็เป็นเชื้อราราแดงเนาะค่ะเนาะ
ถ้ามันเร่งแห้งก็แต่
นี่จ้ะก็พาเบิ่งนะคะ
ฝนตกตะลง
อ่าเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางในการสร้างรายได้สิให้เบิ่งว่าพื้นที่ส่ำใดได้เงินหมื่นนี่เนาะพี่น้องเนาะถอยมาอีกจักหน้อยหนึงจ้ะ นี่จ้าพื้นที่แค่นี้เด้อจ้ะอ่าถ้าแม่นปลูกข้าวบ่ได้เด้อจ้ะบ่ได้เงินหมื่นเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าป้าปลูกผักปังแล้วนะคะพื้นที่งานหน่อยๆนี่อ่าสร้างรายได้ได้เป็นหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะแค่สิบก็ต้นนะคะสิบสองต้นได้เงินสิบบาทนะคะนี่ก็ถือว่าโอเคนะคะการสร้างอาชีพนะคะอีกแนวทางหนึ่งค่ะการปลูกผักปังจ้า